เอ้ยไอ้ลูกนั้นน่ะบอลมันออกข้างไปแล้วหรือเปล่าว่าโอ้โหทางด้านของอาร์เซนเวนเกอร์ครับชี้ว่า วี เอ อาร์ ควรเช็คลูกยิงของเควินเดอบรอยน์ครับว่าลูกมันออกไปก่อนหรือเปล่าตอนแรกคิดว่ามันไม่มีประเด็นครับแต่สุดท้ายมันมีประเด็นจนได้นะครับล่าสุดทาง บี อิน Sport ครับทีมงานถ่ายทอดสดยืนยันว่าลูกบอลออกเส้นข้างไปก่อนที่เดอบรอยน์ครับตัวรุกของแมนซิตี้จะยิงประตูตีเสมอเรอัลมาดริดขณะที่อาร์เซนเวนเกอร์ตำนานกุนซือชี้ว่า วี อาร์ ควรลงมาดูหน่อยนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ครับรอบตัดเชือกนัดแรกเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับไล่ตีเสมอเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากลูกยิงไกลเสียมุมของเควินเดอบรอยน์สุดสวยเลยนะครับนาทีที่หกสิบเจ็ด ฝั่งของเรอัลมาดริดครับพยายามประท้วงว่าจังหวะต่อเนื่องก่อนนั้นน่ะซึ่งแบรนาโดซิวาเกี่ยวบอลมาจากริมเส้นนั้นครับและบอลน่ะมันออกข้างไปก่อนแล้ว คาร์โลอันเชลติกุนซือของเรอัลมาดริดครับโวยหนักจนโดนใบเหลืองครับแต่ว่าก็ตามครับอาตูดิอาสครับผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นคนโปรตุเกสนะครับยืนยันว่าแมนซิตี้ได้ประตูโดยไม่มีการทักท้วงจากห้อง วี เอ อาร์ แล้วทาง บี อี นะครับสื่อผู้รับหน้าที่ถ่ายทอดสดนะครับใช้เทคโนโลยีสามมิติพิจารณาจังหวะนี้และภาพที่ปรากฏยืนยันว่าลูกบอลข้ามเส้นออกข้างไปแบบเต็มใบแล้วนะครับ อาร์เซนเวนเกอร์รับหน้าที่เป็นกูรูวิเคราะห์เกมนี้อยู่ได้แสดงทัศนคติบอกว่าเออตามปกติแล้วในสถานการณ์แบบนี้ วี อาร์ ต้องเข้ามาแทรกแซงว่าสมควรให้ประตูหรือเปล่า ในเกมนี้ วี อาร์ ยังทำแบบนั้นได้ไม่มากพอหรือไม่ก็ขาดความสามารถพอที่จะทำได้ผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบหลังมากกว่า <laughs> เพราะปกติ วี อาร์ ไม่สามารถเช็คบริเวณเส้นข้างได้และเช็คได้แค่เส้นประตูเท่านั้นต้องเข้ามาดูหน่อยนะ วี อาร์ ลูกนี้ว่าเป็นยังไงบอลมันออกไปแบบเต็มใบแล้วอันนี้คือสิ่งที่อาร์เซนเวนเกอร์ครับได้แสดงทัศนะให้ฟังนะครับบอกว่าบอลมันออกไปแล้ว วี อาร์ ควรมาเช็คหน่อยนะครับอืทุกคนแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงกับจังหวะนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับให้ดีหรือเปล่าหรือไม่ให้ดีนะครับ